สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาดามแจ๋วสิพามาเบิงเอ่อสูตรเฮ็ดกิมจิเนาะค่ะเนาะในนี่ก็มีหยังแหน่มีขิงเนาะมีกระเทียม
ใช่ค่ะ
แล้วมีหยังอีกพี่เฟิร์น
แอปเปิ้ล
มีแอปเปิลปั่นเนาะค่ะพี่เฟิร์นไปปั่นใส่กันให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นคือสูตรทำกิมจินะคะอ่าพี่เฟิร์นใส่
ใช่ มีพริก
ใส่พริกนะคะ อันนี้เป็นพริกของเกาหลีนะคะ เราซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ เอามา บาตานีพริก นี่ค่ะ เทลงไปเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแอปเปิลนะคะ น้ำแอปเปิลใส่ลงไปเลยค่ะอามเซียนะคะ สูตรของร้านเรานะคะ คนโคเลโคเลใส่กันพี่น้องบัดตานี้ อันนี้เราก็คนโคเลโคเลเข้ากันพี่น้องเนาะ แล้วแล้วเราก็ซิมเบิงเนาะค่ะพี่เฟิร์นซิมเบิงว่าแซ่บบ่ว่าซั่น รสชาติได้บ่ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ อืม ใส่เข้าไปพี่น้องซิมแล้วก็ใส่เข้าไปเบิ่งเนาะ ว่ามันได้รสชาติแล้วบ่เนาะค่ะเนาะ อ้าวรสชาติได้แล้วพี่น้องก็ใส่ผักแป้นเข้าไปเนาะค่ะผักแป้นหรือผักขึ้นช่ายนั่นเองก็ใส่ขิงหั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขิงเข้าไปนะคะ คนโคเลโคเลอีกแล้วพี่น้องจ๋า ใส่เข้าไปให้มันพอให้มันได้สัดส่วนเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวไชเท้าเนาะพี่น้องเนาะ หัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปพี่น้องอันนี้ก็เป็นกะหล่ำเนาะพี่น้องบ่แม่นกะหล่ำผักกาดขาวพี่เฟิร์นกับผักพีเบาไปเลยผักกาดขาวนะคะ แล้วเราก็จะใช้ขั้นตอนนะคะ ใส่มือเข้าไปเลยพี่น้องมักเข้าไปเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ผักไอ้กาดขาวนี่เขาก็เอาใส่เข้าซอกเข้าไปเลยพี่น้องมักเข้าไป อืม เฮ็ดกับผักหยังไดแน่พี่เฟิร์น
หัวไชเท้าก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ
อืมอันนี้กิมจิเด้อพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วเฮาอัดฟรีซไปแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮากะสิมาเปิดแล้วมื้อนี้พี่น้องนี่จ้าพี่น้องจ้ากิมจิเนาะค่ะ ทำเมื่อสองวันก่อน วันนี้เฮาก็สิมากินปิ้งย่างกันพี่น้องจ้าเอา มาเป็นแล้วบ่กิมจิเฮาน่ากินบ่พี่น้อง ค่ะพี่น้องนี่ก็เต็มโต๊ะเลยค่ะมื้อนี้เอา
เมื่อวานไปจาดาโบตานิ สลบทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ
ทำไมอ่ะ เหนื่อย
เอามาเอามา
ขึ้นรถเมล์
ไปพี่กุ๊กไปนั่งลูก
ไปวิ่งมาสลบสลบทั้งแม่ทั้งลูก
คิดว่าตลกทั้งแม่ทั้งลูก
แซ่บปิ้ง
สลบ
จัดให้วันนี้เป็นชาบูนะคะ เนื้อย่างเกาหลีชาบู จัดไปพี่น้อง มาเด้อมาจดๆน้ำกันหลังเลิกงานค่ะเฮ็ดงานเมื่อยแล้วเฮาก็หาโอกาสกินพี่น้อง
ไปวิ่งมา
วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ เกิดอยากจะกิน
วันเกิดใคร
เกิดอยากจะกินเด้เออห่วยโอ้เนาะ
โอ้ขอชิม
ตามมุกไม่ทันเลยเด็กพวกนี้ มามาเร็วแม่ครัว นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นกิมจิเนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเองเนาะเฮ็ดมื้อก่อนนี่ก็เป็นเนื้อเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิกินเนื้อย่างเกาหลีกันพี่น้องนะ นานพี่ลุงก็จัดให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมูสามชั้นนะคะ เป็นเนื้อและก็ผักเนาะกินเนื้อย่างแบบเกาหลีพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ยจุ๊บๆกันไปเลย มามาจดๆน้ำกันมาตานี้มา ขณะพี่น้องเฮ็ดเท่ากับมีน้ำจิ้มนี่เฮ็ดเองค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อ้าว มีปลาหมึกด้วยเหรอคะพี่กุ๊ก โอเค จัดค่ะ มาจดๆน้ำกันพี่น้อง มาพี่น้องเลิกงานแล้วกะ มาลุยน้ำกันค่ะแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ
เอายังไงเอาไงกู
มาขึ้นทอดบรรยากาศอยู่เมืองไทยเลยค่ะนะคะ
อ่ะแอมเผ็ด เผ็ดหวานลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่เนาะค่ะเนาะ เอากินกันพี่น้องแซ่บๆ
อืม
วันนี้ก็สาวสวยนะคะ เพื่อนเก่าเข้ามาหานะคะ
กูงามจริงสวยจริง
อย่าปิดหนาซ้ายไปแล้วค่ะคนสวย
ไอแอร์ตกใจเห็นแล้วแก๊ป ตกใจทำไมลูกนางทานอะไร
มากินด้วยกันค่ะจวดๆค่ะ